สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมและก็น้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการทสมจูเนียร์ค่ะ รายการที่จะทำให้สองมือเล็กๆของเด็กๆ ได้สร้างโลกให้สวยงามไปด้วยกันค่ะ และในวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ แอนมีพิธีกรรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพี่กีรติกูรูปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ย้ายจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ กับสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ถึงแม้จะย้ายที่ครับแต่รายการของเรานั้นยังคงคอนเซ็ปต์เช่นเดิมครับ
ค่ะ
จะทำอย่างไรที่จะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้น้องๆทสมจูเนียร์ของเรานั้น จะมีภารกิจอะไรที่จะไปร่วมกันช่วยและดูแลสิ่งแวดล้อม ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ อากาศที่ดีคือลมหายใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ แต่น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่า อากาศที่เราหายใจเข้าไปเป็นอากาศที่ดีหรือเปล่านะ
ใน 1 วันเราต้องสูดอากาศเพื่อหายใจเฉลี่ยวันละ 20,000 ครั้ง หรือประมาณวันละ 12,000 ลิตรเลยทีเดียว เยอะใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเราหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนด้วยมลพิษต่างๆ ทั้งจากควันเสียที่ปล่อยจากรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่นละออง หรือสารเคมีต่างๆเข้าไป ปอดเล็กๆของเราจะบอบช้ำแค่ไหนเนี่ย แต่เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสภาพอากาศที่เราใช้หายใจอยู่ทุกวันนี้ดีหรือไม่ดี
น้องสายน้ำครับ ถ้าอยากจะรู้ พี่สายลมมีวิธีสังเกตง่ายๆ ด้วยเครื่องมือที่ธรรมชาติให้มาฟรีๆ กับเจ้าพืชชนิดนี้ครับ ตันแตน
แต่เอ๊ะจะมีใครรู้จักเจ้าไลเคนบ้างไหมนะ ลองไปถามเด็กๆกันดีกว่า
หนูชื่อเด็กหญิงชิชนกบุญถาวรค่ะ สีเขียวๆค่ะ ต้นไม้ค่ะ ช่วยลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็วัดสภาพอากาศได้ด้วยค่ะ ก็ดูค่ะว่าถ้าเกิดมันเยอะก็คือสภาพอากาศดี แต่ถ้าเกิดมันน้อยก็คือสภาพอากาศแย่ค่ะ
อาทิตยาแก้วเกื้อค่ะ คือรากับสาหร่ายมาแต่งงานกันค่ะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอังคณาปานสุขม มันเป็นเหมือนกับเป็นผงผงติดอยู่ตามต้นไม้อะค่ะ มันเกิดจากสาหร่ายกับรามาแต่งงานกันหรือว่ามาผสมพันธุ์ <laughs> หรือ หรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ มันจะช่วยวัดอากาศค่ะว่า ตรงนั้นอากาศดีไหมค่ะ ถ้าอากาศดี เราจะเห็นพวกไลเคนนี่ขึ้นเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศเป็นมลพิษมาก ไลเคนก็จะตาย แล้วก็จะไม่มีไลเคนอยู่แถวนั้นค่ะ
ชื่อเด็กชายณัฐวุฒิมังกรแก้วครับ สีเขียวๆครับ ขึ้นตามต้นไม้ครับ ช่วยวัดอากาศครับ ไอเคนมาก แปลว่าอากาศดี ไอเคนน้อยแปลว่าอากาศไม่ดีครับ
มีน้องๆหลายคนรู้จักเจ้าไลเคนด้วย แต่บางคนก็ยังไม่รู้จักเลยแฮะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักเจ้าไลเคนกันอย่างลึกซึ้งเลยดีกว่าครับ เราจะได้รู้ด้วยว่าเจ้าไลเคนจะช่วยให้เรารู้สภาพอากาศที่เราหายใจเข้าไป มีคุณภาพดีหรือไม่ ไปหาคำตอบพร้อมๆกับพี่แอน พี่กิรติและเหล่าทสมจูเนียร์กันเลยครับ
ขอบคุณค่ะ พี่สายลมน้องสายน้ำและตอนนี้นะคะพี่แอนแล้วก็พี่กระติกก็อยู่กับเราน้องๆทสมจูเนียร์สวัสดีค่ะ เย้สวัสดีค่ะแหมเสียง
ใสมาก
สดใสมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น้องแอนอย่างที่พี่สายลมเขาบอกไว้
ค่ะ
ว่าเจ้าไลเคนเนี่ยมันเป็นพืชเล็กๆที่มันสามารถบอกได้ว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีคุณภาพดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่เรารู้เพียงเท่านี้นั้นอาจจะยังไม่เพียงพออยากจะรู้ข้อมูลที่มากไปกว่านี้อีกว่าไอ้เจ้าไลเคนเนี่ยมันเป็นอะไรมันสามารถที่จะบ่งบอกคุณภาพของอากาศได้อย่างไร
อืม ค่ะ พี่เกียรติอยากจะรู้คำตอบใช่ไหมคะน้องๆก็อยากจะรู้คำตอบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้พี่แอนเนี่ยก็นัดผู้เชี่ยวชาญมาแล้วค่ะ ทางด้านไลเคนโดยเฉพาะเลย มาให้คำตอบกับพวกเรานะคะ ต้องขอเรียนเชิญดรสรณรัตน์กาญจนวนิชเลขาธิการมูลนิธิโลกสีเขียวหรือว่าพี่อ้อยของเรานั่นเองขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
เชิญนะ
ค่ะ พูดถึงมูลนิธิโลกสีเขียว หลายคนคงเคยได้ยินอ๋อต้องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแน่เลย แต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่าความเป็นมาของมูลนิธิโลกสีเขียวมาเป็นมายังไงคะ
แน่นอน จริงมูลนิธิทำงานหลายส่วนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก่อตั้งโดยหม่อมราชวงศ์นริศาจักรพงศ์นะคะตั้งแต่ปีขอโทษทีคิดเป็นคศนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะได้
21 ปีมาแล้วละกันนะคะ
อ่
ครับ
มี
า
1992 นะคะตอนที่ดิฉันเข้ามาร่วมงานเนี่ยเราก็เริ่มทำด้านของสิ่งแวดล้อมศึกษาด้านของกิจกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โปรแกรมที่ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาที่เราทำคือจริงๆอยากจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมศึกษามันเป็นคำที่ฟังดูน่าเบื่อมากๆนะคะฟังแล้วก็หาวแล้วก็ไม่อยาก
ค่ะ
มันฟังดูแข็งมากนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ทำไงก็คำมันเป็นอย่างนั้นนะแต่
<laughs> ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่า
ครับใช่ครับ
เกี่ยวพันกับชีวิตเราหมดนะคะทีนี้เราก็มีองค์กรหน่วยงานมากมายที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเฉพาะหน่วยงานที่ถือว่าNGO
ค่ะ
แหละนะคะที่ทำด้านนี้จะมีความคิดคล้ายๆกัน
ค่ะ
ตรงที่ว่าจุดประสงค์เนี่ยก็คือเราอยากจะสร้างกระบวนการที่ให้น้องๆได้ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
เรียนรู้จาก ตัวเองจากของจริงนะคะได้คิดเองได้สร้างสรรค์น่ะในลักษณะที่พอเจอประสบการณ์จริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกิดความตระหนักขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การคิดว่าเราจะ เปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะที่เราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองหรือ ทำอะไรอย่างอื่นที่จะช่วย คนละนิดหน่อยเนี่ยนะคะจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะอันนี้พวกเราก็คิดเหมือนกันทุกคนนะคะแต่ของมูลนิธิเนี่ยตายละขอโทษเล่ายาวไปนิด
ค่ะ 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 ไม่
ครับ
ของมูลนิธิอะค่ะ
เป็นไรค่ะอยากทราบ
ครับผม
เราก็ต้องทำอะไรที่มัน ทุกคนทำงานกันเป็นเครือข่ายของทางเราเนี่ยเราก็เลยสร้างโปรแกรมพัฒนาโปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อ นักสืบสิ่งแวดล้อมซึ่งมีนักสืบสายน้ำนักสืบชายหาดนักสืบสายลมอะไรต่างๆเหล่า
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะ จริงๆที่คิดว่ายังมีเยอะยังมีนักสืบสายไฟอะไรอีกนะ แต่ว่า
<laughs>
พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นการสร้างพัฒนาเครื่องมือที่จะทำให้คนทั่วๆไปเด็กๆเยาวชนใครก็ได้ค่ะทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
พวกคุณป้าอายุ 80 ก็ทำมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะอ่านสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยอ่านธรรมชาติรอบตัวได้เหมือนกับอ่านหนังสือ
อืมพี่อ้อยครับเมื่อกี้นี้ได้ฟังประโยคนึง
ค่ะ
อืม
บอกมีนักสืบเยอะเลย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ที่น่าสนใจมากที่สุดเขาบอกเป็นนักสืบสายลม
ใช
อืม
ก็ต้อง
่
ใช่ใช่
ไปดูเรื่องของไลเคนต่างๆเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามพวกเรานั้นยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ที่ชัดเจนนัก
อืมอืม
ค่ะ
โครงการนักสืบสายลมเป็นยังไงแล้วไอ้ตัวไลเคนเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับพี่อ้อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือ เวลาที่เราคือ เดี๋ยวพี่ขอทวนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
เพื่อนๆที่เป็นพืชที่เป็นสัตว์ต่างๆมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับอากาศนะคะ
ค่ะ
คุณภาพอากาศเนี่ย
ครับ
ก็คือไอ้ไลเคนเนี่ยแหละนะคะจริงๆมันมีพืชหลายชนิดที่มีความสัมพันธ์กับคุณภาพอากาศ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วเราใช้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าตัวบ่งชี้ได้เป็นตัวที่เราจะใช้มาอ่าน
อ่านธรรมชาติได้
ธรรมชาติอ่านสิ่งแวดล้อมให้ได้เนี่ยนะคะแต่ไลเคนเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุด
ครับ
หลายคนแล้วก็น้องๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่า
อืม
ไลเคนคืออะไรทำไมชื่อมันเหมือนแบบสัตว์ประหลาดในขบวนการจูเรนเจอร์หน้าตาเป็นยังไง
หน้ามันเป็นไงเออ หน้าตามเป็นไงกัน
ต้องแบบต้องถามพี่อ้อยแล้วกูรูจริงๆเลยนะคะด้านไลเคนค่ะไลเคนคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงคะพี่อ้อย
เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
อ่า
มาทางนี้
ค่ะค่ะ
ด้วย
เฮ้ย
คือจริงๆมันอยู่รอบตัวเราขนาดรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีไลเคนเนี่ยนะคะแต่ว่าเราสังเกตมาหรือเปล่าว่ามันเล็กๆแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันมีรูปร่างได้มากมายหลายอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นผง ที่ ดูเป็นดวงด่างกลากเกลื่อนบนต้นไม้หรือก้อนหินอะไรอย่างนี้ก็ได้
เหมือนเชื้อรา <chuckles>
บางอย่างก็จะเป็นแผ่นๆ
มันติดอยู่
บางตัวก็จะเป็นใบๆขึ้นมาบางที
อ
อืม
ก็เป็นฟู่ๆเป็นพุ่มๆนะ
า ค่ะ
อะฮะ
คะบางทีเหมือนลิปสติก
อาอันนั้น
มีเป็น
นี่สวยอันนี้สวย
สวยมาก
ลิปสติกมีเป็น แก้วแชมเปญนางไม้อะไรแบบนี้ก็มี
อา
อืม
คือมันมีรูปร่างมากมายได้หลายแบบทั้งหมดเนี้ย
ค่ะ
เป็นไลเคนเหมือนกันหมด
อ๋อ
ทั้งๆที่มีรูปร่างหน้าตาต่างๆกันมีสีต่างๆกันนะคะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ทำให้มันเหมือนสิ่งที่มันเหมือนกันเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
มันมีลักษณะจำเพาะนะคะไลเคนเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตประเภทเดียวอยู่ชนิดเดียวอยู่ในนั้นแต่มันประกอบไปด้วย
ค่ะ
สิ่งมีชีวิต2ชนิดเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกัน
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นไลเคนหนึ่งชนิดมีการ
อืม เป็น
พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยว
อา
อามา
อาจารย์ช่วยจับ
อ้าวอีกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮอันนี้
อันนี้เนี่ยอันนี้ขยายให้ดูไม่รู้กี่เท่านะคะเราต
ค่ะ
ครับผม
ัดขออภัยนะคะใบของไลเคน
อะฮะ
แบบพวกอย่างเงี้ยนะคะ
แบบนี้
ค่ะ
เราตัดออกมาดูแต่ไม่ใช่ชนิดนั้นทีเดียว
ปึ๊บ จ้ะ
แล้วเราก็ขยายภาพเข้าไปดูส่องในกล้องจุลทรรศน์นะคะแล้วให้
จ้ะอะฮะ
ค่ะ
ดูเนี่ยจะพบว่ามันเป็นหน้าตามันจะคล้ายๆขนมปังสังขยาผ่าครึ่ง ใช่ไหม
อา ค่ะ
ไส้ใบเตยอันนี้คือสิ่งมีชีวิตคนละชนิด
ค่ะ
ค่ะใช่ไหมอันนี้ก็ป้ายก็บอกนะตรงกลางเนี่ยไอ้ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย
เขียวๆ
ค่ะ
ก็คือสาหร่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตัวที่หุ้มมันอยู่ขนาดข้างเหมือนเป็นขนมปังเนี่ย
ค่ะ
คือรา
อ๋อไลเคนคือเกิดจากรากับสาหร่ายมารวมกัน
เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นหุ้นส่วนเป็นสามีภรรยากันนะคะเขาทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือสาหร่ายเนี่ยคือพืชใช่ปะ
ค่ะ
ใช่ครับอยู่ในน้ำด้วยโดยส่วนใหญ่
ดูสีเขียวๆค่ะค่ะ แล้วก็ งูเขา ต้องการน้ำใช่
ต้องการน้ำสาหร่ายต้องการน้ำผมไม่
ต้องการความชื้น
ใช่
ค่ะความชื้น
ต้องการน้ำเนี่ยนะคะก็คือน้ำอ่ะแต่ว่าไม่ต้องเป็นน้ำไหลๆ
อะฮะ ไม่ต้องเป็นน้ำแบบนี้
เป็นแบบ
ต้องการความชื้นมากสาหร่ายอะฮะ
ค่ะ ทีนี้เขาก็เป็นพืชใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็มีความสามารถพิเศษที่เราไม่มีก็คือสามารถ ดึงปรุงอาหารได้เองโดยดึงพลังงานจากพระอาทิตย์เนี่ยเอามาปรุงอาหารได้เอง
อืม
ค่ะ
นะราเนี่ยก็ให้สร้างบ้านให้กับสาหร่ายช่วยปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยกักเก็บความชื้นอะไรต่างๆไว้ให้
ค่ะ
สองข้างแพ็
สาหร่ายนะคะ
ค่ะ
ส่วน
กไป
ค่ะแล้วก็แต่ว่าสาหร่ายเนี่ยก็ปรุงอาหารเป็นแม่บ้านปรุงอาหารให้กับรา
อื
เขาพึ่งพา
พึ่งพากัน
ม
อาศัยกันค่ะ
ถึงอยู่ได้ต้องพึ่งพากันื
อ ม
ต้องสามัคคีกันด้วย
เขาก็เลยไปอยู่ได้เกือบทั่วโลกเลย
เออ
เรามีไลเคนประมาณแบบจริงๆเราไม่รู้หรอกว่ากี่ชนิดเพราะว่ามันเล็กๆๆมันยังเป็นอะไรที่เรายังต้องค้นพบอีกเยอะเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะใช่
ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นการเป็นแม่บ้านอันนี้เป็นพ่อบ้านที่จะสร้างมาสองอย่างมันวัดอากาศได้ไงพี่อ้อย
ค่ะ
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 มันวัดคุณภาพได้ไง
คือจริงๆต้องย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ทั่วโลก
ครับ
เราจะเจอไลเคนเนี่ย เรียกว่าเข้าใจว่าแบบว่าในเมืองไทยนี่ก็ 30,000 ก็เข้าใจว่าใน ทั่วโลกนี่ก็ต้องเป็นน่าจะเป็นแสนแต่ว่าพี่ไม่ confirm เรื่องตัวเลขจริงมันไม่สำคัญเท่าไหร่
เป็นแสนชนิด ครับครับ มันไม่สำคัญครับ
ค่ะ
มันไม่สำคัญมันเป็นอะไรที่เดี๋ยวเราไปเปิดดูได้แล้วมันจะเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
ครับ อ่าฮะ ได้ได้ใช่ครับ
แต่เขาเนี่ยจะอยู่ได้ตั้งแต่ ระดับน้ำทะเลจนไปถึงภูเขาหิมะ
ภูเขาสูงอ่าฮะ
ตั้งแต่ ป่าดงดิบไปถึงทะเลทรายนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่เขตศูนย์สูตรเนี่ยไปถึงเกือบจะขั้วโลกนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
กระจายไปได้ทั่วทะเลทรายยังอยู่ได้
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวจำกัดเนี่ย ไลเคนนะคะก็คือ พิษในอากาศมลพิษอากาศทำไมเมื่อกี้อาจารย์ก็ถามว่าทำไม
ค่ะ
มันถึง
มันถึงวัดได้วัดคุณภาพได้ครับ
วัดได้นะคะ
ค่ะ
อ่า
คืออย่างนี้นะคะ ไลเคนเนี่ยมันจะ ถึงแม้ว่าไอ้ราเนี่ยมันจะช่วยปกป้องสาหร่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
แต่มันจะเป็นราเนี่ยเส้นใยราเนี่ยมันจะถักเหมือนกับเราทอเสื้ออย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับถักเป็น
ค่ะ
knitting อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเส้นใหญ่
อะไรๆก็ผ่านเข้าไปได้พวกอากาศแก๊สต่างๆก็ผ่าน
อืม
ผ่านเข้าไปได้อืม
เข้าไปได้ผ่าน ซึมเข้าไปได้หมดนะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นใบไม้เนี่ยใบไม้เขาจะมีคล้ายๆขี้ผึ้งเนี่ยปิดอยู่
เออเคลือบไว้
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็จะมีปากใบ
อืม
ไม่รู้เราเรียนกันหรือเปล่าก็จะมีปากใบก็เปิดปิดได้
อืม
นะคะควบคุมได้เปิดปิดได้เวลาที่
ค่ะ
จะหายใจก็เปิดนะคะจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาปรุงอาหารก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
มีมลพิษมากก็ปิดอะไรแบบนี้นะคะเขาควบคุมได้แล้วพอมลพิษบางทีหายใจไปมลพิษก็เข้าไปสะสมเนี่ย
ครับอ่า ครับ
มากๆเนี่ยมันเวลามันโดนไอ้เซลล์พวกคลอโรฟิลล์หรือพวกนี้ไอ้พวกนี้มันไม่ชอบมันก็จะตายใช่ไหมคะเขาก็ทิ้งใบได้
ค่ะ
ใช่ใบร่วงใบร่วงลงมาได้
ก็ทิ้งใบได้แล้วก็เดี๋ยวก็งอกตัวใหม่
แต่ตัวนี้มันเข้าได้ตลอด
ตัวนี้ไม่ได้เข้าได้ตลอดควบคุมไม่ได้นะคะ
อ่า ไอ้ถักทอมัน
ค่ะ
ค่ะมันก็
เข้าได้ตลอด
มันเข้าไปตลอดเนี่ยพอเข้าไปเยอะๆค่อยๆสะสมสะสม
ค่ะ
มันก็ตายทั้งตัวตายเลยนะคะ
อ๋อ
ตายหมดบ้าน
ตายยกครัว
อ่า ตายยกครัวตายหมดบ้าน
ค่ะค่ะ
เป็นอย่างนั้นเออ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ทีนี้อันนี้ก็เลยเป็นจุดอ่อนของไลเคนนะคะ
อืม
แต่ว่าบังเอิญว่า คือไลเคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เนี่ยอาจจะไม่ทนมลภาวะก็จริงนะคะมลพิษต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่บังเอิญว่ามันมีบางชนิด
บางชนิด
ที่ทนได้คือมันมีความสามารถในการทนทานเนี่ยไม่เหมือนกันไม่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เท่ากัน ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ทนนะคะแล้วก็แต่บางชนิดเนี่ยทน แล้วก็บางชนิดเนี่ยทนได้ดียอดเยี่ยมมากๆแต่จะน้อยน้อยชนิดมากนะคะถ้าเรารู้จักนี่ไงคือกอไก่ขอไข่ภาษาไลเคนเรารู้จักมันรู้จักหน้าตามันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ค่ะ
คะรู้ว่ามันตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยเวลาเราเจอมันรอบตัวเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าถ้าเผื่อในพื้นที่ที่เราอยู่นะมีแต่ตัวที่ทนมากๆเนี่ยไม่มีตัว
แสดงว่า
ที่อ่อนไหวเลยเนี่ย
อ่อนแอเออฮะ
ก็แปลว่า
อากาศไม่ดีค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมของเรานะคะเราจะพาน้องๆเนี่ยนะคะไปสำรวจกันว่าในจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยมีเจ้าไลเคนอาศัยอยู่หรือเปล่า น้องๆพร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปตามหาเจ้าตัวนี้กันครับไลเคนไปกันเลยครับ
การสำรวจไลเคนในวันนี้เหล่าทสมจูเนียร์มาสำรวจกันที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ครับ ดูสิครับน้องๆทสมจูเนียร์ท่าทางตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียว เราไปดูกันดีกว่าครับว่าการสำรวจไลเคนเขาทำกันยังไง
ครับตอนนี้นะครับเราก็ย้ายสถานที่หลังจากที่เด็กๆนั้นได้รับความรู้เรื่องไลเคนกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ด้านหลังผมนั้นเด็กๆกำลังสนุกสนานกันมากเลยทีเดียวมูลนิธิโลกสีเขียวครับได้ส่งพี่ซันกับพี่หนูนา มานำเด็กๆเป็นนักสืบเพื่อหาเจ้าไลเคนกันครับ อ้าวเด็กๆทสมจูเนียร์ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
กำลังสำรวจไลเคน
สำรวจไลเคนนะครับ วันนี้มูลนิธิโลกสีเขียวนำพี่หนูนากับพี่ซันสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ วิทยากรสวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปหาไลเคนกัน ตอนนี้เจอมั่งยัง
เจอแล้วค่ะ
เอาละครับ เสียงสดใสอย่างนี้นักสืบสายลมจะไปตามหาไลเคนกัน พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วทสมจูเนียร์ไป
เย้
โอเคไปดูไลเคนกันมาแล้วอ้าวเดี๋ยวพี่ให้ทายก่อนว่าใครคิดว่าวันนี้เราเจอไลเคนกี่ชนิด
13
มี13มีอะไรอีก12ได้ยิน
12
11
10 12
มีอะไรอีก10โอเค
ทำไมมันน้อยลงเรื่อย
น้อยลงเรื่อย ใครเจอ
เช็คกันอ้าว
เดี๋ยวมาเช็คกันเริ่มต้นเลยเปิดหนังสือดูนะคะ เปิดคู่มือดูก่อน ถ้าเจอไลเคนชนิดไหนบ้างให้
ให้อ่านออกมา
โอเคเริ่มต้นเลยตัวแรกเราเจออะไรบ้าง
ไฟพระอินทร์
เท่าไหร่แล้วหนึ่งพี่จะทำมือ
ร้อยลู หาดทศกัณฐ์กลุ่มน้ำแข็ง
3
สิวหัวช้าง
โอ้
จิ๋ว ริ้วแพร กลุ่มลายเส้น ร้อยเหรียญ หลั ตุ๊กแก
อ่า
กลุ่มโดรายากิ
อ่า
ไหทองโรยขมิ้น
อ่า
พริกไทย100 เม็ด
11
300กระโปรงบานบาง
ก็เป็นเท่าไหร่คะ ใครเจอแป้งมณโฑ กลุ่มไหนเจอ โอเคเจอหมดยัง ใครเจอประกาศหน่อแท่งเปล่า ทั้งหมดกี่ชนิดคะพี่ซาน
ตอนนี้11นะครับถ้ารวมพริกไทย100 เม็ด
โอเค งั้นแสดงว่าวันนี้เราเจอไลเคนที่สวนศรีนครเกิดขันในวันนี้วันที่ เท่าไหร่วันนี้31 เดือนมกราคม พ.ศ.
2556
ทั้งหมดกี่ชนิด11 ชนิดนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องบันทึกไว้นะครับว่า
ใช่บันทึกไว้ว่าเราเจอ
ณสวนแห่งนี้เราเจอไลเคน11 ชนิด
ครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทสมจูเนียร์แล้วนะครับเด็กๆด้านหลังสนุกสนานกันมากเลยทีเดียวต้องขอขอบพระคุณทางด้านของมูลนิธิโลกสีเขียวพี่อ้อยมีอะไรจะฝากสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็แค่อยากจะบอกว่ายังไงลองมา สังเกตโลกเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรานะคะมันจะช่วยเปิดหน้าต่างเข้าไปมันมีอะไรที่น่าสนใจสวยงามแล้วมันบอกอะไรเราได้เยอะแยะเลยค่ะว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณภาพชีวิตคุณภาพของอากาศของน้ำของอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันอยู่ดีมีสุขเป็นยังไงหรือเปล่านะคะเรายังมีเพื่อนๆที่มีชีวิตอื่นๆเนี่ยอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า
อยู่รอบเรา ครับผมวันนี้น้องๆทสมจูเนียร์นะครับสนุกสนานกันมากกับการสวมบทบาทนักสืบสายลมครับไปตามหาเจ้าไลเคนที่แฝงตัวอยู่กับต้นไม้ที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ทำให้เราได้รู้ครับว่าจังหวัดสมุทรปราการนั้นยังมีปอดที่จะผลิตอากาศบริสุทธิ์ให้เราอีกมากแต่อย่างไรก็ตามครับธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องคู่โลกเราไปดังนั้นแล้วอย่าลืมนะครับที่เราจะต้องร่วมกันรักและดูแลโลกนี้เอาไว้วันนี้พี่กิรติและทสมจูเนียร์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
แหมเห็นเหล่าน้องๆทสมจูเนียร์สนใจในธรรมชาติเนี่ยแอนก็รู้สึกชื่นใจค่ะเพราะเชื่อว่าเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่รักในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาอย่างแน่นอนค่ะในตอนต่อไปนะคะรายการของเราเนี่ยจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากรวมไปถึงเหล่าเยาวชนตัวน้อยๆอย่างทสมจูเนียร์เนี่ยจะมาร่วมทำกิจกรรมอะไรนั้นเนี่ยต้องห้ามพลาดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ